หลวงพ่อมนัส หรือว่าพระครูโสภิตบุญญาธรเจ้าวาดแห่งวัดยายร่มพระราม 2กรุงเทพ วันนี้ พิเศษครับมากราบ ขอเมตตาจากหลวงพ่อหลายประการหลายเรื่องหลายราวนะครับ หลวงพ่อก็มีเมตตาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวการถวายพระพุทธรูป หน้าตัก 9 นิ้ว เพื่อไปประเทศอินเดีย และยังมีองค์ใหญ่ และ ถวายไปยังประเทศศรีลังกา ซึ่ง พระพุทธรูปหน้าตัก 9 นิ้วนั้น ปางอะไรก็ได้นะครับ ท่านพระภิกษุ ที่ท่านเป็นนักแสดง แสดงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ในซีรีส์ดังที่มาบวชที่ประเทศไทยบ้านเรานะครับ ท่านมีความประสงค์มีศรัทธาที่จะนำไป ยังวัดต่างๆในประเทศอินเดีย ผมก็ปลื้มใจนะครับคุกเข่าเข้าไปกราบ ตั้งจิตอธิษฐานนะโมสามจบบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กราบอนุโมทนาสาธุ วันนี้ได้ฟังเรื่องราวดีๆเป็นสิริมงคลมากมาย หลวงพ่อมนัส เมตตาเล่าให้ฟัง อย่างฟังแล้วเพลิดเพลินมากๆเรื่องของบุญกุศลถวายพระพุทธรูปวันนี้ ไปฟังกัน และก็อนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะครับวันนี้ กับการถวายพระพุทธรูป ไปยังประเทศอินเดียศรีลังกาและที่อื่นๆครับไปฟังกันนะครับเชิญครับ สิ่งมงคลอื่นๆครับกับพระราชนานิมนต์พระเดชคุณหลวงพ่อครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมที่ติดตามรายการ ทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด วันนี้ เจ้าของรายการก็ได้มีโอกาสแวะเข้ามา เพราะที่จริงก็อยากจะถาม เกี่ยวกับเรื่องของการ ส่งพระไปถวายนะที่จริงวัดยายร่มนี่นะถ้าในเรื่องของการส่งพระไปถวายต่างประเทศแล้วก็คงจะเป็นหนึ่ง หน้าตักประมาณ30นิ้วไปประมาณสัก60องค์ ประเทศศรีลังกาก็มากหน่อย579องค์ประเทศอินเดียประเทศเนปาล อันนี้ก็พอดี ดาราฮอลลีวูดคุณกากัน ซึ่งเป็นดาราฮอลลีวูดแสดง เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ นะก็มีความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนานะก็มาบวชที่วัดชาติทองเป็นที่ทราบกันอยู่แต่ในขณะนี้ก็ยังไม่ได้ลาสิกขาก็มีโครงการที่อยากจะตามรอย พระเจ้าอโศกมหาราชด้วยการนำพระพุทธรูปไปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาตามวัดวาอารามต่างๆหรือไปมอบให้แก่ ประชาชนคน อินเดียนะก็มีโครงการตั้งไว้ประมาณ 84,000 องค์ว่า ก็มาขอความร่วมมือสนับสนุนจากประเทศไทยหรือว่าที่วัดเจล่มก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้การสนับสนุนก็ขณะนี้ก็รวบรวมได้อยู่ประมาณสัก150องค์ขนาดหน้าตัก9นิ้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการ สื่อ รูปหรือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าซึ่ง เราก็สามารถที่จะกราบไหว้แล้วระลึกนึกถึง คุณของพระองค์ก็คือพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เพราะฉะนั้นสื่อในเรื่องของการเผยแผ่พุทธศาสนาที่เราทำอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ด้วยสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำให้การกิจกรรมต่างๆเนี่ยมัน จะติดขัดแต่ว่าในขณะที่ญาติโยมยังลำบากอยู่ แล้วก็เราก็มี ความเรียกว่าขีดจำกัดในการที่จะ โฆษณาประชาสัมพันธ์ ในขณะนี้ก็รวบรวมได้อยู่ที่ประมาณ150องค์ ก็คาดว่ากว่าจะถึงวันที่ พระภิกษุกากั้นมารับเนี่ยก็คือเขาตั้งความปรารถนาไว้ว่าถ้าวัดใด สามารถจะ รวบรวมพระพุทธรูปหน้าตักขนาด9นิ้วได้ประมาณสัก100องค์ขึ้นไปเนี่ย เขาก็ให้เกียรติที่จะมารับได้โดยตนเองแล้วก็ญาติโยมที่ติดตามภาพยนตร์เรื่องพระพุทธเจ้า ศาสดาเอกของโลกเนี่ยก็อยากจะได้พบ ท่านกากั้น ก็เลยร่วมกัน ตั้งใจที่จะบริจาคให้ครบ เกิน100องค์ซึ่งในขณะนี้ก็รวบรวมได้ประมาณ150องค์เป็นเบื้องต้นแล้ว ก็คิดว่าคงจะได้รวบรวมถึงได้ถึง200องค์ ในโอกาสที่กว่าท่านกากั้นจะมารับเพราะฉะนั้นก็อาศัยสื่อตรงนี้นะ ชักชวนญาติโยมทั้งหลายที่ได้มีโอกาสมา ร่วมทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่ว่าเป็นการสนับสนุนกิจการ ต่างๆของพระพุทธศาสนาการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็ทำได้หลายวิธีวิธีหนึ่งที่จะได้นำพระพุทธรูปไปประดิษฐานย้อนรอยชมพูทวีปย้อนรอยดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาซึ่งเราก็ทราบกันดีในขณะนี้อินเดีย มีชาวพุทธเยอะในสายตาของชาวไทยแต่ว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์คิดเป็นประมาณสัก 1 หรือ 2% ของคนอินเดียซึ่งมีจำนวนประมาณถึง 1,400 ล้านกว่าคนเนี่ยก็ถือว่า มีจำนวนแค่เล็กน้อยนะคุณกาก้านก็ตั้งใจว่าจะมาบวชแล้วก็ศึกษา หลัก พระธรรมและวินัย แล้วก็ ในการปฏิบัติให้ลึกซึ้งให้เข้าใจถึงหลักคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาแล้วก็กลับไปเผยแผ่เพียงแต่มีความตั้งใจว่าจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาที่ถือว่าเป็นศาสดาเอกของโลกเนี่ยกลับไปเผยแผ่โดยไม่ได้หวังว่าชาวอินเดียจะหันกลับมานับถือพระพุทธศาสนาแต่ว่าด้วยคำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรม จริงๆแล้วเนี่ย ท่านกากันก็ปรารถนาที่จะเอานำหลักธรรมคำสั่งสอนไปเผยแผ่เพื่อให้ประชาชนคนอินเดียได้เห็นความสำคัญ ของหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งถือว่าเป็นคนทั่วโลกยอมรับว่าเป็นศาสดาเอกหรือเป็นครู ที่มีความรู้มีความสามารถในการสั่งสอนอบรมประชาชนให้เข้าใจ หลักธรรมหรือว่าเข้าใจชีวิตเข้าใจความเป็นอยู่ที่อยู่อย่างไรทำอย่างไรถึงจะให้ชีวิตที่เราอยู่นั้นประสบแต่ความสุขเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ใช้รายการนี้ ชักชวนเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายที่มีความสามารถในการที่จะได้บริจาคพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก9นิ้วนะจะเป็นปางอะไรก็ได้ราคาก็ตกอยู่ประมาณองค์ละ 2,000 บาทนะถ้าบริจาคร่วมกับวัดยี่ร่มก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 024279518 นะ 024279518 หรือ 0892331136 แจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่ก็จะได้ รับแล้วก็ ให้ อำนวยความสะดวกแก่ญาติโยมขอความสุขความสวัสดีความมีธรรมปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร